ไป
เนี่ยเนี่ย
ไป ไป ไปไป
เรื่อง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 
กลายไปแต่นี้ก่อนนะครับ
นะครับ
เดินเลย
ช่วยว่าวหน่อย
รอบนี้เป็นรอบชิงแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาดู
อีกคนลั่งนะครับอีกตัว
บรรยากาศการแข่งว่าว ขึ้นสูงผ่าหลักนะคะ ขึ้นสูงผ่าหลัก เรามาทันรอบชิงนะคะ นี่คือรอบชิงค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศไปพร้อม ๆ กันค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบชิงนะคะ ทุกคน
นะครับอินซีเวห้าครับอินซีเวห้าครับ
อินซีเวหาค่ะ
นิดเดียวที่ อินซีเวหา
อินซีเวหาอาจารย์สิงห์ค่ะ
ครับแล้วก็อีกตัวก็วัยรุ่นมูสิบสอง
วัยรุ่นหมู่สิบสองค่ะ นี่ค่ะวัยรุ่นหมู่สิบสอง
ตามตัว
วัยรุ่นมูสิบสองสามตัว
ว้าววัยรุ่นหมู่สิบสองสามตัว
อินซี
ไอ้คนลังต้องตัว
อินซีสองวัยรุ่นสาม ควร
นี้นะครับเรา
ควรลังเท่าไหร่
คนลังต้อง
ควรลังสอง
ได้เกินแต่
ควรลังสองค่ะ
ไอ้หนุ่มเม็ดก้อนเปลือกนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูรอบสุดท้ายกันนะคะทุกคนเนาะ
ปัญญา
อินซีเวหาก็คือของอาจารย์สิงห์นะคะ
มันไม่เหมือนกัน
อ่า แล้วก็ควนลังก็จะเป็นของน้องเตอร์นะคะ
นะครับ
แล้วก็อ่า
เก๋ปลอมยังครับ
วัยรุ่นหมู่สิบสองนะคะ ของบางฝาดนะคะ
อ่าช่วงนี้
ก็รู้รู้จักกันนะคะ ทุกคน
ไม่ก้มไปบ่อย
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของพี่บอย พี่บอยก็อยู่ไอ้นู่นไง
อ๋อ
พี่บอยอยู่อินซีเวหานะคะ อ่ะรู้จักกันทั้งนั้นค่ะทุกคนถ่ายให้ดูทุกคนเลยค่ะ เชียร์ทุกทีมค่ะ เชียร์ทุกทีม <laughs> ค่ะบรรยากาศนะคะ ทุกคน เอา เดี๋ยวเราเขาโยนว่าวเสร็จเราจะไปที่หน้าเกกันนะคะ
ทองแล้วนะครับ
ว่ายาวหรือว่ายังตัวนี้น้อง ตัวเรียกว่าที่อันที่แก้มก่อนพี่
สวยนะ สุดยอดค่ะตัว
อืมลมแรงแล้วลมแรงยัง ลมแรงยัง
ลมมาแล้วค่ะลมมาแล้วค่ะ ลมมาแล้วค่ะลมมาแล้ว ตื่นเต้นนะคะ ทุกคนตื่นเต้นจัง โอ้ขนาดเราไม่ได้แข่งเองยังตื่นเต้นเลยค่ะ
นะครับเกพร้อม ว่าวพร้อม รอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับการว่าว ทุ่งมะขามครั้งที่ห้า
รอกรรมการเป่านกหวีดอยู่นะคะ
นะครับ พร้อมครับพร้อมพร้อมฟังเสียงดอกวิทนะครับนะ นะครับชิงชนะเลิศว่าวหกตัวนะครับระวังควรลั่งสามตัวนะครับไฟรุ่นมุดสิบสองสามตัว และก็อินซี่ หนึ่งนะครับ
สองสี่หกเอากรรมการพูดเจ็ด แต่ความจริงแค่หกตัวนะคะทุกคน อินซีเวหาสองควนลังสอง หก วัยรุ่นหมู่สิบสองสาม
น้องนะครับวัยรุ่น
สองสี่หก
ผู้ติดตาม
เอ้าขึ้นไปแล้วค่ะ
รถ
ขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนรอบชิงนะคะรอบชิงค่ะโอ้ยของเตอร์โอ้โห โอ้ยลงมาได้แล้วลงมาได้แล้วลงเข้าป่า เร็ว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 
อยู่ในเวลา นะครับ
ยังอยู่ในเวลาสามารถเอาขึ้นได้นะคะสามารถเอาขึ้นได้โอ้โหสามตัวนู้นสวยมากค่ะทุกคนสามตัวนู้นสวยมากๆค่ะ โอ้เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ ไม่สามารถซูมได้นะ
ตลอดนะครับเป็นจะนาเดินก็ได้นะครับแต่ว่าก็ขึ้นไปดีนี่ นะครับ
โอ
เออจะไปไหนก็มาได้
้ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ
เล่นกันอยาก มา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 
ดิฉันก็ไม่กล้าเดินไปนะคะเขากำลังแข่งกันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฮู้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 ใครจำเป็นโลครับเวลายังมีเวลายังมีนะครับเวลายังมี นะครับ เวลายังมีใครแตก ชุดไทยเพื่อนได้เล่น
ใช่ใช่พี่น่านเป็นเป็นว่าวแบบที่ขึ้นไวขึ้นเร็วค่ะ
คนนั้นนะครับตัวเดียว จะนา
ใครขึ้นไวคนนั้นเป็นต่อค่ะ
มา
ใครขึ้นไวคนนั้นเป็นต่อค่ะตอนนี้ คือหนูไลฟ์สดด้วยแล้วก็ถือกล้องด้วยนะคะทุกคนสองมือเลย ค่ะมันเป็น
เสียงวาวนะครับเสียงวาว เห็นด้วยช่วยกันนะครับชมตักที่ของวาวนะครับ
เป็นว่าวที่ขึ้นไวขึ้นเร็วนะคะทุกคนเนาะ ว่าวหลาใบเขาแข่งคือใครขึ้นไวคนนั้นก็เป็นต่อนะคะ เป็นต่อนะคะ อยากเป็นต่อก็ต้องให้ไวให้เร็วค่ะเพราะว่าถ้าใครตีไม้ได้ก่อนก็คนนั้นก็ชนะนะคะมันจะมีไม้วัดเกความสูงอยู่นะคะทุกคนใครตีก่อนคนนั้นก็จะชนะไปนะคะ หล่นลงมาแล้วค่ะตัวนี้หล่นลงมาแต่ว่าสามารถเอาขึ้นได้นะคะ
ออกไม่ได้ออกไหมครับออกไหม
ยังไม่หมดเวลาสามารถขึ้นได้นะคะ ยังไม่หมดเวลาสามารถขึ้นได้แต่จะขึ้นตีทันเพื่อนหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะคะ แต่ก็ต้องเอาขึ้นไปเห็นไหมคะ ต้องขึ้นไวขึ้นเร็วนะคะทุกคนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย ตอนนี้นะคะสองสี่หกหกตัวนะคะบนท้องฟ้าของเรานะคะทุกคนอาจจะยังไม่เห็นนะคะ หมดเวลา
อ่าวาวตัวน้อย
น้องเตอร์นะคะเข้ารอบนะคะทุกคนอันนี้ชิงนี่น้องได้ที่หนึ่งเลยเหรอ ไอ้ย่าน้องเตอร์ได้ที่หนึ่งนะคะทุกคนน้องเตอร์ได้ที่หนึ่งโอ้โหสุดยอดเลยคนลังตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตอนนี้
นี่อ่ะโอ้ไปถ่ายไปถ่ายก่อนเอานี่เขาไม่แข่งเลยเหรอนี่
รางวัลรอง ชนะเลิศ
อ๋ออันนี้คือชิงที่หนึ่งนะคะชิงที่หนึ่งคือของน้องเตอร์นะคะของน้องเตอร์ได้ที่หนึ่งนะคะทุกคนตัวนี้เลยค่ะชมหน้าค่ะชมหน้าผู้ได้ที่หนึ่งนะคะน้องเตอร์ค่ะน้องเตอร์นะลึกนะคะแต่ปีนี้เขาอยู่ในทีมอ่ะควนลังนะคะนี่คือชมหน้าผู้ได้ที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเดี๋ยวน้องเตอร์แต่งแต่งว่าวก่อนนะคะเดี๋ยวผิดท้ายฮิต นี่ค่ะ ที่หนึ่งของเราปีนี้นะคะน้องเตอร์นะคะอยู่ทีมควนลังค่ะขอบคุณค่ะโอ้โห ดีใจด้วยนะคะที่หนึ่งนี่ชิงที่สองน้องเตอร์ชิงกันไหมนี่ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบชิงที่สองกันนะคะทุกคนชิงที่สอง นี่ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง เย้ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะเนี่ย นี่สมกับความทุ่มเทนะ <laughs> สมกับความทุ่มเทนี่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 ค่ะนี่ค่ะ <laughs> ดีใจด้วยดีใจด้วยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคนลายมือมาเส้น
<laughs> เดี๋ยวให้เส้นหาคนเอาเลย เออเมียยิ้มหน่อยยิ้มย้ายอยู่นู่น อ้าไม่ต้องด่าแรงนี่ค่ะทุกคนชมหน้าภรรยาคนได้ที่หนึ่งค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูรอบชิงที่สองกันนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเตรียมสายกันนะคะทุกคนเนาะ เตรียมสายค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ ดึงสายมาแบบนี้นะคะทุกคน ดึงสายแล้วเขาก็จะมีเกวัดนะคะทุกคน นี่คือเกนะคะ ดึงดึงให้ตึงนะคะทุกคน ช่วยกันดึงค่ะสายใครสายมัน แล้วก็
สวยปนตามตีมา เรื่อยกลัวอยู่วัน
เนี่ยค่ะเขาจะมีไม้นะคะทุกคนไม้วางแบบนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีติดนะคะ
เรื่อง อันนี้ที่เรามา
เนี่ยค่ะมีสติกเกอร์สีติดอยู่แบบนี้นะคะทุกคน นี่คือเกนะคะเกสติกเกอร์สีติด
มือน้ำห้อง
แล้วก็ปล่อยแล้วนะคะปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วเชือกก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ
เรื่องไว้เรื่องไว้
โอ้โอ้โอ้
เรื่อง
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 เหลืองเหลืองอ้าวเหลือง
แดงแดงแดง
นี่ค่ะทุกคนลักษณะ
แดงกับแดงแดง
แดงอยู่
นี่ค่ะการวัดนะคะทุกคนเขาก็จะวัดเขาจะมีสติกเกอร์สีติดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีคนดูนะคะมีกรรมการยืนดู ยืนดู
แดงแล้ว แดงเองแล้ว
นี่ค่ะจะมีสายแบบนี้
นี่นี่เรื่องเรื่องเนี่ย
เป็นเรื่องอยู่นะเป็นเรื่องนะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเอา
ดำดำแล้วเดี๋ยวเด่นเกี้ยวเด่นเกี้ยวเด่นเกี้ยว
ส่งส่งที่ส่งที่มาหละเด่นส่งที่
เรื่องแต่เรื่อง แตกกันแล้ว
นี่ตัวนี้ช่องที่
ตัวได้ที่เดี๋ยว
ได้ไหม น้ำอยู่น้ำอยู่
น้ำอยู่
น้ำอยู่น้ำอยู่
ไปไปลงมาเลยไป ไป ไม่ลุ่ม
ไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงไปไปเลี้ยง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 มันไปไปเลย
ยกไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไปไป
วับ
ไปตึง
น้ำอยู่ไหมปู
ไม่แล้วไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปไป
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหยิบไปหยิบไป
ไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงไปไปไป
แดงไปแดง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 
แดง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 
ลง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 เออ
เลี้ยจัง
เลียเลีย
เลี้ยงมันเจ้าเลย
ดีดี ตัวไหนกันเลย
วางในนี้นะครับหลบได้ก็วาวล้นดาดู
โอ้เลยลงกันไปไหมไปไหมไปไหม
ไปเลยไปเลย ดูกองมังกรกัน
ไปไหมไปไหมแดงไปไหมตั้งลำไหม
กันเลยว่าไม้เลยเลย
ไม้เลยไม้เจียกเลย
ตั้งลำไหมตั้งลำไหมไป ไป ไป
ตั้งยิดตั้งยิด
ไปเด้งไป
เป่าไม้มาเลย
เอาแดงค่ะน้องเตอร์แดง
ผ่าอู้ไป
ผ่าหัว ไม่ผ่าหัว
ไปนั่นเลยไป ไป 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 ไปไป
เลี้ยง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 เรื่อง
เรื่องเหรอ เรื่องเรื่องเรื่องเอาว่าเรื่อง นี่ค่ะทุกคน หมดเวลาค่ะ หมดเวลาได้เหลืองค่ะ
วัยรุ่นไหม
เหลืองทีมไหนคะ วัยรุ่นหมู่สิบสองค่ะได้ที่สองนะคะ ทุกคน วัยรุ่นหมู่สิบสองได้ที่สองค่ะทุกคน วัยรุ่นหมู่สิบสองได้ที่สองค่ะ โอ้โห คือสรุปคือ อ่า ควนลังที่หนึ่งวัยรุ่นหมู่สิบสองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบชิง ชิงที่สามกันค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนชิงที่สามกัน นู่นค่ะของน้องเตอร์ วัยรุ่นหมู่สิบสองนะคะ สีเหลืองเมื่อกี้ได้ที่สอง บรรยากาศนะคะ ตกไปเป็นรอบชิงที่สามนะคะ ทุกคน ที่หนึ่งได้อ่ะ น้องเตอร์ควรลังนะคะ ที่สองได้ วัยรุ่นหมู่สิบสองนะคะ ที่สามจะได้ใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ทีมอะไรคะนี่ อ๋อวัยรุ่นหมู่สิบสองนะคะ ไปเซ็นมาแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ที่สองใช่ไหมคะเมื่อกี้ตัวที่สองนะคะ นี่คือตัวที่สองนะคะทุกคน
เดี๋ยวไปซักไปเดี๋ยว
ตัวที่สองนะคะอ่ะถ่ายก่อนถ่ายก่อนนิดนึงโอเคขอบคุณค่ะ ที่สองนะคะทุกคนหนูดีใจด้วยค่ะ เรามาเชียร์นะคะ เราเป็นแผนกเชียร์ นู่นค่ะชมหน้าคนได้ที่สองเดินมาแล้วค่ะ วัยรุ่นหมู่สิบสองค่ะนู่นค่ะ <laughs> บางฟาดนะคะบางฟาดมาแล้วค่ะ ฮะ เออโอเค มาเชียร์ที่หลักมาเชียร์ที่หลัก เอาปล่อย โอ้โหมาแล้วค่ะว่าวทุกคน พระอาทิตย์แยงตา เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอ้โหโอ้โห ขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วของน้องเต้าน้องเต้าขึ้นสูงมาโอ้โห
มานี่มานี่
ไปน้ำมึนไปน้ำมึน
ปักนั่งปักนั่ง อันนี้ ว่าวนกขึ้นสูงผ่าหลักนะคะทุกคน ส่วนหลาใบนะคะหลาใบรู้สึกว่าจะได้ เดี๋ยวเราไปถ่ายหลาใบกันนะคะทุกคน อันนี้คือหลาใบเรามาไม่ทันรอบชิงนะคะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนเห็นว่าวไหมคะ เห็นไหมคะ ค่ะอันนี้คือบรรยากาศการเชียร์ที่หลัก คนเชียร์กับใจเย็นจัง
ตีอีกแล้วกันหนึ่งใครตีอีกแล้วกันนี่มีโอกาสเลย
การลุยเลย
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว นี่ค่ะกรรมการเขาก็จะมีคนนั่งเฝ้าน้ำนะคะ เขาใช้การวัดด้วยน้ำหนึ่งถ้วยนะคะทุกคน
ตาตาลังตาลังมีไหมตาลังมีต้องตัว
นี่ค่ะกรรมการที่รอเป่านกหวีดอยู่นะคะ
ยังสามสิบ
ต้องตัวนี้หมอต้องตัวนี้
นี่นะคะเขาใช้น้ำหนึ่งถ้วยในการวัดนะคะ หมดเวลานะคะถ้าถ้วยจมก็หมดเวลานะ
โอ้มาดี
ถ้ากยกดอกเลยหนาเลยนี่นี่
มาดีมาดี
มันถ้ากยกแล้วกันลอยลำขึ้นไม่ถึงเร็ว
ถ้าถ้วยจมก็หมดเวลานะคะทุกคน
นะครับเดี๋ยวเราก็เชิญพวกเรานะครับไป ที่สนามกลางนะครับไปรวม
ถ้ากตีแล้วกันนี่
สนามศาลากลางจังหวัด
เดียวนี่ก็ ขึ้นไม่ถึงเร็วนะ
ถ้าถ้วยจมก็คือหมดเวลานะคะทุกคน ไม่ได้ถ่ายว่าวหรอกเพราะว่าว่าวมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ่ายน้ำค่ะ หมดเวลาค่ะ ถ้วยจมนะคะ หมดเวลาได้ใครคะ
อินซีเวหาครับ
อินซีเวหาค่ะ ดีใจกับอินซีเวหาด้วยนะคะ อินซีเวหาด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ อินซีเวหาได้ที่สามนะคะ
ลาไปกวาดหมดนะครับหนึ่งสองสาม
อ้โห อินซีเวหานะคะ เรามาถ่ายว่าวหลาใบปีนี้เราถ่ายไม่ทันนะคะ ทุกคนอิน อินซีเวหานะคะ ของอาจารย์สิงห์นะคะ ได้ไปหนึ่งสองสามเลยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ทีมงานอาจารย์สิงห์นะคะ กวาดเรียบเลยนะคะ ทีมงานมาจากภูเก็ตด้วยนะคะ ปีนี้มาจากภูเก็ต อืมสุดยอดไปเลยค่ะ อาจารย์สิงห์นะคะนี่ค่ะโฉมหน้าคนได้หลาใบที่หนึ่งนะคะ ทุกคนหนึ่งสองสามกวาดหมดเลยหนึ่งสองสาม อาจารย์สิงห์กวาดหมดเลยนะคะหนึ่งสองสามส่วนอ่าว่าวขึ้นสูงผ่าหลักนะคะ ก็จะเป็นว่าวนกเนาะว่าวนกก็จะเป็นที่หนึ่งก็จะเป็นควนลังนะคะ ควนลังก็คืออ่าของน้องเตอร์นะคะน้องเตอร์น้องนุชเนาะน้องเตอร์น้องนุชก็ได้ที่หนึ่งไปนะคะ ส่วนอ่าว่าวนกขึ้นสูงผ่าหลักที่สองก็จะได้เป็นวัยรุ่นหมู่สิบสองนะคะ ส่วนอ่า ที่สามเมื่อกี้เป็น อินซีเวหานะคะ ทุกคนอินซีเวหา โอ้โห อินซีเวหาเนี่ยค่ะโฉมหน้าหัวหน้าทีมอินซีเวหานะคะ ได้ที่หนึ่งไปนะคะ ทุกคน
เป็นของเราแล้ววันนี้
โอ้สุดยอดดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยดีใจกับอาจารย์สิงห์ด้วยนะคะ สุดยอดจริง ๆ ค่ะนี่ค่ะโฉมหน้าคนได้ที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งหลาใบแล้วก็ที่หนึ่ง ที่หนึ่งหลาใบนะคะ ส่วนอ่ะส่วนว่าวนกนะคะ อาจารย์สิงห์ได้ที่ที่สามนะคะ เนาะกวาดไปหมดเลยค่ะ หลาใบ หลาใบกวาดไปหมดเลยที่หนึ่งสองสามส่วนอ่ะว่าวนกก็ได้ที่สามนะคะ ทุกคนเนาะ การ แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน ถ้าไม่แบ่งกันเดี๋ยว <laughs> แบ่ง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 นี่ค่ะ บรรยากาศเราสนุกสนานมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเอาว่าวลงนะคะ ก็การแข่งขันก็จะจบกันแค่นี้นะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ เราก็จะมีการอ่า มอบรางวัลนะคะ ค่ะอ่ะพูดเลยค่ะ พูดเลยค่ะ วันที่เท่าไหร่คะ
ครับวันที่เก้ากับเชิญสนามบ้านเนินครับวันที่วันที่เก้ามีนาคมครับ
สนาม สนามบ้านเนินนะคะ บ้านเนินบ้านเนิน
ไปเร็วนะ
ค่ะไปแล้วค่ะอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเหมือนกันนะคะ พี่เขาเชิญชวนนะคะ ไปเที่ยวงานอ่าวันที่เก้านี้นะคะ วันที่เก้าก็จะเป็นสนาม อ่า บ้านเนินนะคะ บ้านเนินก็จะอยู่ติดกับตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ อ่านี่ค่ะเด็กๆนะคะ เอฟ ซี พี่ลีนะคะ มาถ่ายรูปด้วยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เอฟ ซี พี่ลีนะคะ
วันที่เก้าเจอกันที่บ้านเนินนี่
เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวน้อยอ่ะ
ชวนเพื่อนๆหน่อยวันที่เก้าพูดพูดกัน
เชิญชวน
ด้วยนะครับ วันที่เก้าแข่งที่โรงเรียนบ้านเนินนิมิตรครับ
โอเค เก่งมาก โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เขาจะถ่ายรูปด้วยนะคะ เขาดีใจเขาได้ถ่ายรูป <laughs> พ่อเมื่อกี้เมื่อกี้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อบอกว่าดูจนดึกเลยนะคะอันนู้นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อยืนอยู่นู่นนะคะ คุณพ่อบอกว่าลูกๆดูจนดึกเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี.